สนับสนุนโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส The Clinic ให้คุณสวยเลือกได้ โทร 080-000-9800 Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรปครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก
I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memories.
หลังจากที่เป้พาคุณผู้ชมไปเดินย่านช้อปปิ้งกันอย่างจุใจพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับทีนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องหาอะไรชิมกันที่ปารีสแล้วนะครับสาเหตุที่เป้เรียกร้านอาหารร้านนี้นะครับเพราะว่าชาวปารีเซียนรู้จักร้านนี้กันดีมากและเราชาวไทยล่ะครับถ้ามาถึงปารีสแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะมาชิมอาหารร้านนี้ครับ ทามารีนร้านไทย
Those happy hours that we once knew, though long ago.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เป้นั่งอยู่กับพี่หวานครับเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยทามารีนครับพี่หวานครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป้
พี่หวานครับทำไมพี่หวานถึงตัดสินใจเลือกที่จะมาเปิดร้านทามารีนกันที่เขตนี้ครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นเหตุผล โดยบังเอิญครับเพราะว่าตอนนั้นเดินเที่ยวในเขตนี้กับแฟนพี่นะครับชื่อพี่ต้นแล้วเราก็ชอบเขตนี้เพราะว่าในเขตนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์เก่าแก่นะครับแล้วเราก็ติดใจเห็นภาพในร้านนี้ในโดยเฉพาะถนนเส้นนี้ถ้าได้สังเกตนะครับจะมีร้านอาหารอยู่ทุกประเภท
ครับ ครับ
นะครับมีทั้งอาหารฝรั่งอาหารสเปนอาหารญี่ปุ่นนะฮะเราก็เห็นว่าถ้า น่าจะมีร้านอาหารไทย นะครับจากจุดนี้นะครับเราก็เลยเริ่มแล้วก็ด้วยความบังเอิญมาที่ว่าเรามานั่งทานแล้วก็เจ้าของร้านร้านนี้เดิมเป็นอาหารฝรั่งเศสนะครับเขาก็เลย
อ๋อ
คิดถามเราทานไปถามเราว่าเราสนใจไหมที่อยากจะซื้อนะครับนั่นก็เลยเกิดจุดแนวคิดว่าเราก็เลยค่อยๆนะครับติดต่อเจรจาแล้วก็เป็นที่มาว่าจากร้านอาหารฝรั่งเศสเดิมกลายเป็นร้านอาหารไทย
ครับ อ๋อ อืมเอ๊ะแล้ว ทำไมถึงตั้งชื่อร้านนี้ว่าทามารีนนะครับ
ตั้งที่สาเหตุที่ใช้ชื่อคำว่า Tamarind เพราะว่าในอาหารไทยของบ้านเรานะครับ
ครับ
มะขามนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นองค์ประกอบนะครับในเครื่องเทศต่างๆของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็ตั้งข้อสังเกตว่าในปารีสมีร้านอาหารไทยใช้ชื่ออะไรนะครับหลากหลายแต่คำว่าชื่อมะขามหรือ Tamarind นี่ยังไม่มีนะครับเราก็ได้ยินหรือได้ว่าเป็นร้าน Tamarind สาขาเดียวและสาขา แรก ในกรุงปารีสครับ
อ๋อฟังดูก็ผมว่าก็ ชื่อร้านก็เก๋ไก๋ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่หวานก็ได้บอกคุณผู้ชมนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศนะครับถ้าเกิดไม่ขึ้นชื่อว่าสยามไทยออคิดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับนะแต่ทามารีนนี่เป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะแปลกมาก
Though long ago, they still make me blue. They say the time.
ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่เป้ก็อยากจะถามพี่หวานเนี่ยครับนะฮะสไตล์การออกแบบและตกแต่งของร้านเชมเรียเนี่ยครับนะมันบ่งบอกถึงความเป็นไทยหรือพี่มีความตั้งใจ ที่จะแสดงอะไรออกมา เกี่ยวกับร้านเชมรีนครับ
ครับ ในลักษณะนะครับเรื่องของการตกแต่งนี่มันก็จะเป็นการสะท้อนลักษณะคอนเซปต์นะครับคือการทำร้านอาหารนะฮะจุดใหญ่จริงๆก็คือเรื่องรสชาติอาหารนะครับแต่องค์ประกอบที่สำคัญด้วยสำหรับคนที่ทานอาหารนอกบ้านนะครับก็คือบรรยากาศ
อ๋อ
นะครับและเนื่องจากว่าในเขตนี้เนี่ยครับเป็นเขตที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ การตกแต่งมาเราก็พยายามที่จะประสานกันลักษณะบรรยากาศเก่าแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะครับเข้ากับ
ครับผม
ความทันสมัยแล้วก็มี touch ของความเป็นไทยเล็กน้อยนะครับ
อ๋อครับผม
ของในร้านทั้งหมดเลยที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นของที่มาจากเมืองไทยหมดเลย
อ๋อครับผม
นะครับ
Though long ago, they still
พี่หวานครับผม ก็คงต้องขออนุญาตพี่หวานช่วยแนะนำเมนูที่วางอยู่ตรงด้านหน้าของเป้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะดูแล้วก็น่าทานแล้วก็มีอยู่หลายจานเนี่ยซึ่งก็ดูแล้วแปลกตายังไม่เคยเห็นจากที่อื่นเลยนะครับผม
ครับยินดีครับ ครับก็อย่างจานแรกนะครับนะฮะที่เห็นเป็นเนื้อนะฮะอันนี้คือเสือร้องไห้ก็ถือว่าเป็นอาหารจานเด่นของร้านนะครับ
ครับผมอ๋อเสือร้องไห้ อือฮึ
ที่
ครับ
แขกชาวฝรั่งเศสมาแล้วนะฮะจะต้องสั่ง
อืม
นะครับก็ลองให้ นะครับคุณเป้ลองชิมนะฮะลองชิมดูนะครับเสือร้องไห้
อะ ได้ครับผม
คุณเป้ครับถ้าทานเนื้อไปด้วยก็ต้องนะไม่ลืมไวน์แดงนะครับ
อืม
นะฮะคนฝรั่งเศสนะฮะปกติก็ในระหว่างที่ทานอาหารนะครับก็ จะขาดไม่ได้นะครับคือไวน์นะครับโดยเฉพาะทานกับเนื้อนะครับก็จะเป็นไวน์แดง นะครับ
ครับพี่หวานครับผมขอพูดจากใจจริงนะครับนะ
ครับ
เนื้อนี่นุ่มมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิด
ครับผม
พี่รินไว้ให้ผมแล้วเนี่ยนะครับก็คงต้องลองชิมหน่อยแล้วครับ
Live in memory of
ไวน์ดีครับนะฮะตัวนี้ อร่อยครับ
นะครับ
แล้ว
นะฮะคราวนี้เรามาลอง
แล้ว ครับผม
นะครับอาหารจานสอง
อันนี้หน้าตา
ครับ
ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับเนี่ยฮะอันนี้เหมือนกับเอ๊ะแผ่นเครปหรือโรตีแล้วครับพี่เนี่ยฮะ
ครับก็เป็นแผ่นโรตีนะครับแล้วก็เราก็ present นะครับเน้นการ present มาให้ฝรั่งนะครับอันนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นแกงเผ็ดกุ้ง
แกงเผ็ดกุ้ง
นะครับ
ครับ
นะครับก็ การ present ของเรานะฮะก็คือในเขตนี้นะครับลูกค้าก็เรียกว่านะชอบอาหารไทยนะเราก็ต้องการที่จะให้
ครับผม
present ที่แตกต่างจากร้านอื่นนะฮะนะครับลอง
ครับผม
ไปลองชิมดูนะครับ
Make me blue.
They say that time heals a broken heart.
รสชาติของกุ้งนะครับอร่อยมากนะครับเพราะว่าตัวเครื่องแกงนะครับนะกับกุ้งเนี่ยนะครับไปด้วยกันได้อย่างดีมากเลยนะครับผม
ครับก็นะอาหารจานต่อไปนะครับก็เป็น รายการที่ชื่อว่าปลานึ่งมะนาวนะครับก็
ปลานึ่งมะนาว
รสชาตินะครับจะจัดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเน้นเครื่องเทศเลยจะมีมะนาวกระเทียมพริกนะฮะที่เห็นแล้วก็ปลาส่วนใหญ่แล้วก็เป็นซื้อปลาสด
อืมครับผม ครับ
นะครับก็เรามีการจ่ายตลาดกับเรื่องของสดพวกนี้ทุกวัน
ครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคนไทยมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดสั่งเมนูเนี่ยนะครับนะถือว่ารสชาติเนี่ยนะครับได้เลยนะครับ
นะครับ ครับผม ได้เลยครับนะถ้าคิดถึงเมืองไทยนะฮะสั่งจานนี้ได้เลย
อืมครับผม
So I'll just live my life in dreams of yesterday. Yesterday.
สนใจเดินทางท่องเที่ยวยุโรปติดต่อ Let's See Holiday 02 187 2968-9 คุณอนุชิตฉิมชาติ Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก สนใจคลิกไปที่ www.facebook.com/railworld.gsa.bangkok หรือโทร 02 653 2148 02 653 2050 ขอขอบคุณการเดินทางโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ อาทิตย์หน้า The Insider ยังพาคุณผู้ชมเที่ยวอยู่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ยังมีสถานที่สวยๆ อีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ